ครับผมสวัสดีครับคุณปวีณาครับคุณวรชัยครับ
ครับอาจารย์ครับเบื้องต้นเลยเรตติ้งใครดีกว่ากันครับวัดจากที่ไปเชียงใหม่คุณพิธาและคุณทักษิณครับ
วันนี้เราได้เห็นการเมืองสองแบบนะครับ แบบหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค นะครับอันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นคำพูดของคุณพิธา
ครับ
นะครับแบบที่สองคือพรรคเล็กกว่าคนประชาชนก็เล็กกว่าพรรค ครับอันนี้ก็เป็นการเมืองสไตล์นายใหญ่ นะครับของสไตล์ของก้าวไกลเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าการลงพื้นที่เนี่ยก็คือลงพื้นที่ทำตัวเหมือนชาวบ้านชาวเมืองโดยทั่วไป นะครับนั่นก็แปลว่าประชาชนเนี่ยนะครับใหญ่กว่าพรรคเพราะว่าพรรคเนี่ยต้องเข้าหาประชาชน
ครับ
นะครับขณะเดียวกันสไตล์ของนายใหญ่ก็จะเป็นสไตล์เปิดบ้านนะครับรดน้ำดำหัวมีรัฐมนตรีมามีคนโน้นคนนี้มาอันนี้ก็ต้องถามว่าไม่ทราบว่าพื้นที่ของประชาชนเนี่ยอยู่ตรงไหนมันก็เลยสะท้อนว่าประชาชนเนี่ยเล็กกว่าพรรคนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูบริบททางการเมืองตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับก็ใช้แนวทางเดินการเมืองคนละทางแต่คราวนี้คำถามของคุณวรชัยกับคุณปวีณาคือว่าแล้วเรตติ้งใคร
อืม
จะมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าผมไม่ตอบด้วยความรู้สึกอ่ะผมเอาสถิติข้อมูลตัวเลขมาตอบเลยแล้วกันนะครับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะเป็นอันดับ2ของภาคเหนือครับ
ครับ
81.98% นะครับแล้วผลการเลือกตั้งก็ออกมาก็อย่างที่เรารู้อยู่ว่าก้าวไกล7เพื่อไทย2แล้วก็พลังประชารัฐ1เราลองไปดูก็ได้ครับว่าทุกเขตเลือกตั้งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยไม่มีเขตไหนต่ำกว่า 76% เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าอัตราการตัดสินใจของพี่น้องเชียงใหม่เนี่ย มีการไหลเทนะครับคือถ้าเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจกันมากมายมหาศาลไปแล้ว นะครับแล้วถ้าเราไปดู คะแนนนะครับเขตเลือกตั้งซึ่งเพื่อไทยเนี่ยชนะก้าวไกลไป2เขตเนี่ยคะแนนรวมกันนะครับ 12,235 คะแนน
ครับ
นะครับขณะที่ก้าวไกลชนะเพื่อไทยไป7เขตเนี่ยนะครับคะแนนที่ชนะเนี่ยถึง 99,357 คะแนน นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับซึ่ง ก้าวไกลก็จะชนะเพื่อไทยไปประมาณ 100,000 คะแนน นะครับเพราะนั้นถ้าถามผมนะครับว่าเรตติ้งใครมาเนี่ยก็ต้องตอบว่าก็ยังเป็นพรรคก้าวไกลที่มานะครับเพราะว่าหนึ่งยุทธศาสตร์ทางการเมืองของก้าวไกลในการลงพื้นที่เชียงใหม่กับทางเหนือรวมถึงอีสานด้วยเนี่ยซึ่งเดี๋ยวอีสานนี่จะคิดอีกทางหนึ่งนะฮะแ
ครับ
ค่ะ
ต่การ maintain FC ทางภาคเหนือเนี่ยก้าวไกลก็ยังยึดยุทธศาสตร์เดิมอย่างเหนียวแน่นนะครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือพื้นที่ที่ก้าวไกลเน้นในการลงพื้นที่เนี่ยก็จะลงพื้นที่ชายขอบ นะครับผมเรียนว่าพื้นที่ที่ชัยธวัฒน์ไปเนี่ยจะเป็นฝางแม่อายชัยปราการเชียงดาวเวียงแหงโซนนี้นะครับอันนี้คือพื้นที่
ครับ
ติดชายแดนพม่า นะครับแล้วแน่นอนว่ามีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องของพี่น้องชนที่สูงอะไรชน คนไร้สัญชาติอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด
ครับ
การเข้าถึงบริการภาครัฐเนี่ยฝืดไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าการลงพื้นที่ของก้าวไกลเนี่ยเขามีแผนแล้วก็มียุทธศาสตร์ที่ละเอียดกว่า นะครับซึ่งอันนี้ผมเคยเรียนกับคุณอุรชัยกับคุณปวีณาไปหลายครั้งแล้วว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลวันนี้เหนือกว่าพรรคเพื่อไทยคือ ทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับมันมีทีมหลังบ้านแล้วก็ทีมหน้าบ้านเนี่ยที่มาวางแผนร่วมกันอย่างละเอียด
ครับ
ค่ะ
แล้วในการลงก็จะตั้งโจทย์ก่อนว่าลงไปเพื่อต้องการอะไรต้องการผลลัพธ์อย่างไรซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าก้าวไกลเขาทำได้ดีกว่าครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่าตัวเลขของอาจารย์เป็นช่วงของการเลือกตั้งต้องยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณยังไม่ได้ลงไปในพื้นที่เชียงใหม่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณลงไปถึง2ครั้งแล้วสถานการณ์และเรตติ้งกระแสมันจะเปลี่ยนหรือว่ามันปรับไปทางไหนบ้างไหมคะ
มันเปลี่ยนยากแล้วครับผมยกตัวอย่างนะอย่างตอนที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยก็ต้องถือว่าก็เป็นสายตรงของนายใหญ่ทักษิณเนี่ยนะครับเพราะว่าคุณสมพงษ์คุณพ่อก็เป็น สนิทสนมกับนายใหญ่เนี่ยคุณจุลพันธ์ชนะไป277คะแนน นะครับวันนี้ต่อให้นายใหญ่มาเนี่ยนะครับโอกาสที่คุณจุลพันธ์จะชนะ ก้าวไกลคือคุณสมคิดเนี่ยนะครับจะอัพขึ้นไปทันที 2-3 หมื่นคะแนนเนี่ยต้องบอกว่าไปถามคุณจุลพันธ์ดีกว่าว่าคิดว่ามันง่ายหรือเปล่า นะครับมันไม่ง่ายหรอกครับเพราะว่าสนามเลือกตั้งเนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับนับตั้งแต่นายใหญ่ท่านห่างหายจากแวดวงเราไปประมาณเกือบ20 ปี
ครับ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเรื่องของปัญหาของจังหวัดเชียงใหม่ในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันมาแรงมากขึ้น นะครับมันไม่ใช่ว่าเงินหมื่นแล้วก็มันจะทำให้เกิดการฟื้นตัวกลับมาภายในชั่วข้ามวันข้ามคืนเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ อาจารย์แต่การที่คุณทักษิณไปเชียงใหม่ในครั้งที่2แล้วตั้งแต่กลับไทยมารอบนี้มันต้องมีความหมาย
ครับ ครับ
คุณทักษิณไปเชียงใหม่เพื่อที่จะรื้อฟื้นความนิยมเดิมๆหรือเปล่าครับ
แน่นอน ใช่ครับแน่นอนครับคือเรื่องนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยก็ในเมื่อเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นฐานที่มั่นเก่าใช่ไหมครับ
ครับ
ในเมื่อเสียที่มั่นไปก็ต้องยึดที่มั่นคืนอันนี้มันเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจซึ่งเราเข้าใจได้แต่ประเด็นที่ผมกำลังจะบอกคือว่าวิธีการที่ไปเรียก ขวัญและกำลังใจคืนมาหรือว่าจะยึดเมืองคืนเนี่ย มันยังไม่ตอบโจทย์ไง นะครับ
ค่ะ
เราจะสังเกตได้นะครับว่านายใหญ่เนี่ยก็พยายามจะพูดเรื่องที่มันตอบโจทย์นะ
ครับ
อืม
คุณอุรชัย
ครับ
กับคุณปวีณาก็สังเกตนายใหญ่พูดเรื่องแบนการนำเข้าข้าวโพดที่เผาตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องคอยดูว่า รัฐบาลเนี่ยจะแบนกี่โมง นะฮะซึ่งผมมั่นใจว่าแบนแน่แหละแต่ถ้าแบนช้าเนี่ยก็เท่ากับว่าคนเชียงใหม่ก็รู้สึกว่าก็ปัญหาเรื่องแบบนี้ซึ่งเขาสูดดมกันทุกวันเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขไงเอาเงินหมื่นมาแจกเทียบกับการเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดเนี่ยยังไงมันก็ไม่เท่ากัน
อืม
อืม
นะครับหรือประเด็นที่สองเนี่ยวันนี้เชียงใหม่เขาไปถึงขั้นจะเลือกผู้ว่ากันกี่โมงแล้ว
ครับ
นะครับนายใหญ่มีคำตอบแล้วหรือยัง นะครับระบบขนส่งมวลชนจะมีขนส่งสาธารณะกี่โมง
ค่ะ
ที่ดินทำกินของพี่น้องชนที่สูงจะแก้ไขเสร็จกี่โมง
อืม
เพราะนั้นไอ้ปัญหาที่ผมยกมาเนี่ยมันไปไกลกว่าเรื่องของการอะไรครับการเอาเงินหมื่นไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเชียงใหม่เขาไปไกลขนาดนั้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับยิ่งถ้าเราไปเห็นนะครับพวกตัวตึงของก้าวไกลที่เขาชนะมาในรอบที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า หลายเขตเนี่ยชนะ ถึง 40,000 คะแนน
ค่ะ
นะครับมันก็ยิ่งให้เห็นว่าสถานภาพหรือความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดของคนรุ่นใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวันนี้นะครับการย้ายถิ่นเข้าไปอยู่เชียงใหม่ก็เยอะนะครับ
ครับ
หมายความว่ามีคนจากจังหวัดอื่นเนี่ยก็ย้ายไป ตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เยอะขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นี่แหละที่ผมถึงบอกว่าก้าวไกลเนี่ยเขาปรับยุทธศาสตร์ในการที่จะ เข้าถึงคนตรงนี้เนี่ยได้แนบเนียนกว่าแล้วเข้าถึงได้มากกว่าครับผม
อืม ค่ะอย่างอาจารย์บอกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อไทยจะยึดพื้นที่กลับมาน่าจะยากเพราะว่าก้าวไกลตอนนี้ค่อนข้างที่จะได้ใจคนรุ่นใหม่แล้วก็ในพื้นที่เนี่ยตอบสนองเรื่องของนโยบายต่างๆไปแล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดค้างเอาไว้เรื่องของภาคอีสาน
ครับ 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 ครับ
ภาคอีสานเนี่ยคุณพิธาไปมาแล้วแล้วมีข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยจะตามไปเยี่ยมแกนนำเสื้อแดงช่วงเดือนพฤษภาคมจะพลิกเกมได้ไหมคะหรือว่าจะเป็นไปทางไหนสำหรับเรตติ้งภาคอีสานนะคะ
ครับผมครับ ครับ ครับผม ครับครับผมขอพูดเรื่องเชียงใหม่อีกนิดเดียวถ้านายใหญ่จะแก้เกมนะครับหนึ่งนะครับครม.ต้องรีบแบนการเผาข้าวโพดที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับวันพรุ่งนี้ประชุมครม.ต้องแบนเลย
เชิญค่ะ อืม
แล้วก็สองก็ประกาศเลยว่าเชียงใหม่จะเลือกตั้งผู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยนายใหญ่ถึงจะมีสิทธิ์กลับมานะครับคราวนี้
ครับ
อืม
กลับมาที่ภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
ภาคอีสานเนี่ยต้องบอกว่าก้าวไกลเขาใช้ยุทธศาสตร์ไม่เข้าถ้ำเสือจะได้ลูกเสือได้อย่างไร นะครับคือภาคอีสานนี่ครับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เมื่อรอบที่แล้วเนี่ย เพื่อไทยได้5 ล้านก้าวไกลได้4 ล้านประมาณนะครับก็ห่างกันล้านหนึ่ง แล้วจังหวัดที่ก้าวไกลเดินสายไปเนี่ยนะครับหนองคายอุดรขอนแก่นเนี่ยต้องบอกว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก้าวไกลเนี่ยก็แพ้เพื่อไทยทั้ง3จังหวัด นะครับขอนแก่นเนี่ยแพ้ถึง 80,000 นะครับอุดรแพ้ไป 58,000 หนองคายแพ้ไป 22,000 คะแนน นะครับ เรียกได้ง่ายว่างานนี้นะครับก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาต้องการจะเจาะนะครับความนิยมที่เพิ่มขึ้นเขาถึงเลือกพื้นที่3จังหวัดนี้ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับการที่จะส่งผู้สมัครลงนายกอบจ.กันปลายปีนี้ นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่างานนี้นายใหญ่ก็คงอยู่เฉยไม่ได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าการที่ก้าวไกลเขาเลือกไปจังหวัดยุทธศาสตร์แบบนี้เข้าถ้ำเสือ ไม่เข้าถ้ำเสือจะได้ลูกเสือ ได้อย่างไรเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความสดเนี่ยฮะต้องบอกว่าก้าวไกลเขาแสดงฤทธิ์ให้เห็นมาแล้วว่าในเขตเลือกตั้งในเขตพื้นที่เมืองในอีสานเนี่ยก็เขาก็มีฤทธิ์มีเดชจริงๆนะครับการที่คุณพิธาเลือกไปพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอันนี้ผมก็ต้องชมนะว่าเขาไปลงพื้นที่ในรอบนี้ไปในเชิงยุทธศาสตร์แล้วคิดละเอียดจริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้คือความต่างเนี่ยฮะที่ผมบอกว่าทีมหลังบ้านของเพื่อไทยเนี่ยจะต้องการจักรภพเพ็ญแขโดยด่วนนะครับ
<laughs> อาจารย์ถ้าเกิดว่าพรรคไทยรักไทย ในยุคของคุณทักษิณเนี่ย มีภาคเหนือมีภาคอีสานเป็นฐานที่มั่นของคะแนนเสียงที่สำคัญ
ครับ ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยในยุคนี้ซึ่งมันคงจะเป็นการเปิดประตูยุคของคุณอุ๊งอิ๊งแล้วจะยังมี
ครับ ครับ
ภาคเหนือภาคอีสานเป็นฐานที่มั่นคะแนนเสียงที่สำคัญอยู่หรือเปล่าครับ
ว่าภาคเหนือเนี่ยโอกาสกลับมาเนี่ยค่อนข้างยากแล้ว นะครับคือถ้าไม่ได้มีนโยบายแบบที่ผมพูดไปแล้วอ่ะนะครับที่มันตอบโต้พรรคก้าวไกลได้อย่างตรงหัวใจอ่ะ นะครับเช่นเนี่ยเรื่องการแบนการนำเข้าข้าวโพดหรือว่าการเลือกผู้ว่าเชียงใหม่อย่างเงี้ยผมว่าโอกาสกลับเนี่ยมันยากเพราะว่าไอ้เงินหมื่นเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านเขาก็เอาหมดแล้วฮะแต่ถึงเวลาเลือกมันไม่เกี่ยวกัน
อืม
นะครับแต่ภาคอีสานเนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าไม่เข้าถ้ำเสือหรือจะได้ลูกเสือจริงๆนะครับคือเขากล้าบุกไง
ครับ
นะฮะแล้วก็ด้วยกระแสนะครับแล้วก็ด้วยความเปลี่ยนแปลงของสังคมคนอีสานเนี่ยนะครับถ้าใครติดตามช่วงหลังๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นของรถแห่หรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันเป็นแนวรบในทางวัฒนธรรม
อืม
นะครับซึ่งก้าวไกลเนี่ยเขาเปิดแนวรบในเรื่องนี้ได้ดีนะครับเพราะว่าตรรกะของเขาหรือแนวคิดพื้นฐานคือประชาชนต้องใหญ่กว่าพรรคเพราะนั้นการลงหาแต้มเนี่ยมันก็ไม่มีพิธีรีตอง
ครับ
นะครับก็เข้าไปแบบพวกชาวบ้านธรรมดาคนก็รู้สึกว่า ถึงเนื้อถึงตัวได้เป็นกันเองได้โต้ตอบได้นะครับแล้วก็สาดน้ำเล่นได้นะครับมันก็มีความสนิทสนมกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม